ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำแบบนี้ค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหานะคะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใด เราก็พร้อมที่จะให้การดูแลอย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการส่งมอบโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ในพื้นที่ตำบลหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ดำเนินการพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ บริเวณรอบโรงเรียน เพื่อทำนุบำรุง และส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ตามโครงการ บ้านวัดโรงเรียน ณ โรงเรียนบ่อไร่วิทยาคม ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดปฏิบัติงานโครงการทหารพันธุ์ดี ดำเนินการเตรียมพื้นที่เลี้ยงไส้เดือน เพื่อนำมูลไส้เดือนมาเป็นปุ๋ยใช้ในพื้นที่โครงการ ณ ตำบลโนนหนำแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ